แพท ณปภาปล่อยโฮกลางรายการ ถูกจี้ถามความสัมพันธ์ หลังเบนซ์พ้นคุก เจอดราม่าทิ้งแฟน แพท ณปภาได้ออกมาโพสต์ภาพแรกผ่านทาง IG พ่อแม่ลูก หลังเบนซ์ออกจากคุก โดยได้โพสต์ภาพพร้อมอีโมจิหัวใจ งานนี้ทำเอาหลายคนจับตามองไปที่พีชานนท์หนุ่มคนรู้ใจคนปัจจุบันของสาวแพทกันไม่น้อย แถมยังแอบมีดราม่าเบาๆในอินสตาแกรมของสาวแพทที่ออกมาบอกว่าข่าวดีที่เพิ่งไปดูดวงมาก็คือ การที่เบนซ์ได้รับการปล่อยตัว จนถูกชาวเน็ตและแฟนๆบางราย คอมเมนต์ว่าแบบนี้จะทิ้งพีหรือเปล่า ทั้งนี้ก็พบว่าพีก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว โดยเจ้าตัวได้มีการกดไลค์ภาพที่สาวแพทได้ลงภาพครอบครัวกับเบนซ์ เรซซิ่งด้วย ล่าสุดแพท ณปภาปล่อยโฮ หลังเจอหลายๆคำถาม ประเดประดังเข้ามา เกิดเป็นความกดดันพูดไม่ได้ แพทบอกว่าหลายคนถามคำถามที่เราไม่สะดวกจะตอบ และไม่สามารถตอบได้ในขณะนี้ ทั้งตัวแพทเอง อดีตสามีเองก็ยังไม่พร้อม สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือลูกชายสุดที่รักน้องเรซซิ่ง อยากให้ทุกคนรักและเข้าใจในจุดนี้ วันที่เจอกัน เรซพูดว่าป๊าป๊าหล่อ สิ่งสำคัญตอนนี้ก็คือ ต้องทำยังไงก็ได้ให้เรซกับป๊าป๊าได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันให้มากที่สุด ช่วงนี้ต้องใช้เวลาปรับตัวทุกคน อย่าเพิ่งหาคำตอบอะไรจากแพท บางคำถามยังไม่สามารถตอบได้ หรือว่าเลือกได้ณเวลานี้ ซึ่งสิ่งสำคัญที่สุดก็คือลูกชาย